สวัสดีครับผมช่างแอดนะครับ ก็วันนี้นะครับมาส่งงานนะครับ เป็น submerse มิตซูแมกหนึ่งแรงม้านะครับ ใช้แผงโซล่าเซลล์สองแผงเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ได้เป็นแผง สี่ร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ ดูยี่ห้อแล้ว ก็ใช้แค่สองแผงนะครับ เนื่องจากบริเวณนี้นะครับ น้ำตื้นนะครับ อยู่แค่น้ำแค่หกเมตรนะครับ น้ำก่อนดูดประมาณหกเมตรนะครับ ก็จาก ที่ช่างเจาะบาดาลส่งคลิปให้ดูนะครับ ก็จะ บ่อนี้ น่าจะให้น้ำได้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ คิวนะครับ แต่ว่า ใช้ปั๊มตัวผอมของมิตซูแมกนะครับ มันจะ ดูดน้ำได้ที่ เจ็ด คิวนะครับ คิวแม็กอยู่ที่ประมาณ เจ็ด คิวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสเปคลงที่โอเคเลยนะครับ คือ ก็ ให้ดูให้ดูน้ำก่อนดีกว่า ชุดแผงนะครับนี่ก็ ก็น้ำนะครับ ก็น้ำถือว่า ได้เกือบเต็มประสิทธิภาพของปั๊มตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ ข้อแนะนำนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ลง submerse นะครับ คือ ไปเห็นอยู่หลายที่เนาะที่ว่าน้ำน้อยแต่ใช้แผงเยอะนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้ ได้น้ำมากขึ้นนะครับ บ่อบาดาลส่วนใหญ่นะครับ คือส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก ก็ส่วนใหญ่นะครับ คือ มันผลิตน้ำได้แค่ไหนนะครับ มันก็ให้น้ำอยู่แค่นั้นแหละครับ ถึงเราจะหย่อนลึกขึ้น ก็ไม่ได้น้ำเพิ่มขึ้นหรอกครับ แต่การหย่อนท่อลึกนี่ มันก็แค่ดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้ปั๊มมันดูดลมนะครับ ก็สำหรับบ่อนี้นะครับ ผมหย่อนไปที่ที่แปดเมตรไอ้แปดท่อนนะครับ แปดสี่สามสองป่ะเออ ก็ หย่อนไปที่แปดท่อน แต่ ไอลักษณะบ่อปริมาณน้ำที่ได้นะครับ เอาจริงๆก็ ถ้าอยากประหยัดท่อก็สามารถลดหย่อนที่ สี่ถึงห้าท่อนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ น้ำไม่ขาดหรอกครับ ปั๊มมันก็ไม่ดูดลมด้วย เพราะว่า บ่อบาดาลผลิตน้ำได้มากกว่าที่ปั๊มดูดนะครับ ก็ เห็น เยอะมากเลยนะครับที่ ที่น้ำออกสี่คิวบ้างห้าคิวบ้างก็ไปใส่ตั้งหกแผงเจ็ดแผงไอ้แปดแผงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเกินความจำเป็นนะครับ ถ้าน้ำออกเยอะลงตัวใหญ่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ก็เจอหลายเคสแล้ว ก็อยากจะแก้ปัญหาเรื่อง แบบนี้นะครับ คือการที่ว่า ลงแผงเยอะแต่ได้น้ำน้อยนะครับ ก็อยากจะแก้ปัญหา เรื่องนี้ก็ทำง่ายๆครับ ก็คือ ขณะที่เขาเจาะบาดาลนะครับ ตอนที่เขาเป่าบ่อนะครับ ให้ถ่ายคลิปตอนที่เขาเป่าล้างบ่อนะครับ ไว้ ดูปริมาณน้ำที่มันออกมานะครับ ว่าได้มากได้น้อยแค่ไหน แล้วการเลือกปั๊มมันจะได้เลือกได้ตัวที่เหมาะสมนะครับ ก็อย่างในกรณีที่ว่า ได้น้ำน้อยใส่แผงเยอะนะครับ ในกรณีพวกนั้นคือ เหมาะกับการ เหมาะกับบ่อบาดาลที่ว่า น้ำอยู่ลึกนะครับ น้ำก่อนดูดนะครับ มันอยู่ลึกมาก ก็ใส่แผงเยอะได้นะครับ หรือว่าจะเน้นทรงสูงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ในอย่างในกรณีงานของผมแบบนี้นะครับ ก็ แค่สูบทิ้งทุ่งนาหรือว่าอาจจะต่อไป แนวราบไปลงสระอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผงเยอะก็ได้นะครับ ชุดนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา สองหมื่น กลางๆนะครับ ครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ช่างแอดนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็ หากไม่สะดวกก็โทรไอส่งคลิปมาปรึกษาผมได้นะครับ ว่าจะเลือกใช้ปั๊มตัวไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ